พระพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่สามสิบเก้าเรื่อง พระมหาปชาบดีโคตมีเถรีเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายฝ่ายรัตตัญญู ต่อมา ขณะที่พระบรมศาสดาประทับนั่งท่ามกลางเหล่าพระสงฆ์ในพระเชตวันวิหาร ทรงสถาปนาพระมหาปชาบดีโคตมีเถรี ไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายฝ่ายรัตตัญญู พระเถรี ทรงยับยั้งอยู่ด้วยนิพพานสุขวันหนึ่ง เมื่อจะทรงพยากรณ์พระอรหันต์ และสรรเสริญคุณของพระบรมศาสดาจึงตรัสพระคาถาว่า ข้าแต่พระพุทธองค์ผู้สูงสุดกว่าสัตว์ทั้งปวง หม่อมฉัน ขอนอบน้อมแด่พระองค์ ผู้ทรงปลดเปลื้องหม่อมฉันและเหล่าชนให้พ้นจากทุกข์ หม่อมฉันกำหนดรู้ทุกข์ทั้งปวงแล้ว เผาตัณหาอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ได้หมดสิ้นแล้ว เจริญมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดบรรลุนิโรธแล้ว ชนทั้งหลาย มีความเกี่ยวพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติหม่อมฉันไม่ทราบความเป็นจริง จึงท่องเที่ยวไป บัดนี้หม่อมฉันได้พบพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว อัตภาพนี้เป็นสุดท้าย ชาติสงสารสิ้นไปแล้วพบใหม่ ไม่ได้มีอีก พระนางเจ้า มหามายาเทวีได้ประสูติพระโคดม เพื่อประโยชน์แก่เหล่าชนเป็นอันมากพระองค์ได้ทรงบรรเทากองทุกข์ของชนทั้งหลายเหล่านั้น ผู้ถูกชรา พยาธิและมรณะทิ่มแทงอยู่ หม่อมฉันขอถวายบังคมแทบเบื้องบาทของพระพุทธองค์ ต่อมา ขณะที่พระบรมศาสดาเสด็จกลับมาประทับยังกูตาคารศาลา ป่ามหาวันกรุงเวสาลีครั้งนั้น พระมหาปชาบดีโคตมีเถรีอยู่ในที่สงัดได้ดำริว่าการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าก็ดี ของพระอัครสาวกของพระราหุลพระอานนท์และพระนันทะก็ดี เราจักไม่ได้เห็น จำเราจักไปยังพระวิหาร ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอนุญาตให้ปลงอายุสังขารแล้วนิพพานก่อนการปรินิพพานของพระพุทธองค์ พระอัครสาวกพระมหากัสสปะพระนันทะพระอานนท์และพระราหุล แม้ภิกษุณีทั้งห้าร้อยรูปก็ได้ดำริอย่างนั้นเช่นเดียวกัน ภิกษุณีทุกรูปได้เข้าไปหาพระมหาประชาบดีโคตมีเถรี ซบศีรษะลงแทบพระบาทแล้วกล่าวว่า ข้าแต่พระแม่เจ้า พวกเราถูกหยดน้ำคือวิมุตติรดราดแล้วในสำนักภิกษุณี บัดนี้ พวกเราปรารถนาจักนิพพาน พระมหาประชาบดีโคตมีตรัสว่าแม้เราก็คิดอย่างนั้นเช่นเดียวกัน แล้วพากัน ออกจากสำนักภิกษุณีเพื่อไปเฝ้าพระพุทธองค์ อุบาสิกาทั้งหลาย ผู้มีศรัทธาทราบข่าวเห็นพระโคตมีภิกษุณีกำลังเสด็จผ่านมาได้พากันออกจากเรือนหมอบลงแทบเท้าแล้วกล่าวว่า หม่อมฉันทั้งหลายเลื่อมใสในพระแม่เจ้า พระแม่เจ้าจงละทิ้งพวกหม่อมฉันไว้ให้เป็นคนอนาถาเสียแล้ว พระแม่เจ้ายังไม่สมควรจะนิพพาน เพื่อจะให้อุบาสิกาเหล่านั้นละเสียซึ่งความโศกพระเถรีได้กล่าวปลอบด้วยวาจาอันไพเราะว่า พวกท่านอย่าร้องไห้ไปเลย เวลานี้เป็นเวลารื่นเริงของท่านทั้งหลาย ความทุกข์เราก็กำหนดรู้แล้ว ตัณหาอันเป็นเหตุแห่งทุกข์เราก็เว้นขาดแล้ว ความดับทุกข์เราได้ทำให้แจ้งแล้ว มรรคเราก็ได้อบรมดีแล้ว พระบรมศาสดาเราก็ได้บำรุงแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็ได้ทำเสร็จแล้ว ภาระอันหนักเราก็ปลงลงแล้ว ชนทั้งหลายออกจากเรือนบวชเพื่อประโยชน์อันใด ประโยชน์อันนั้น เราก็บรรลุแล้วโดยลำดับสังโยชน์ทุกอย่างก็สิ้นไป พระพุทธเจ้าและพระสัทธรรมของพระองค์ยังดำรงอยู่พวกท่านอย่าได้เศร้าโศกถึงเราเลย พระโกณฑัญญะพระอานนท์และพระนันทะก็ยังอยู่สมณเณรราหุลพุทธชิโนรสก็ยังอยู่พระสงฆ์ก็อยู่ร่วมกันเป็นสุขเหล่าพวกเดรัจฉี ก็หายกระด้างแล้วความปรารถนาเพื่อนิพพานสำเร็จแก่เราแล้วในวันนี้ หากพวกท่านทั้งหลายมีความกตัญญูในเราไซ ขอให้ทุกท่านจงกระทำความเพียรให้มั่น เพื่อความดำรงอยู่แห่งพระสัทธรรมเถิด ครั้นพร่ำสอนอุบาสิกาเหล่านี้แล้ว เสด็จนำภิกษุณีทั้งหลายเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดาถวายบังคมแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระสุคต หม่อมฉันเป็นเช่นกับมารดาของพระองค์แต่พระองค์กลับเป็นพระบิดาของหม่อมฉัน พระองค์ประทานความสุขอันเกิดจากพระสัทธรรมแก่หม่อมฉัน ข้าแต่พระโคดมพระองค์ทรงทำให้หม่อมฉันได้เกิด รูปกายของพระองค์อันหม่อมฉันทำให้เจริญเติบโต ธรรมกายของหม่อมฉันพระองค์ก็ทรงทำให้เจริญเติบโตแล้ว พระองค์อันหม่อมฉันให้ดูดดื่มน้ำนม ทำให้ระงับซึ่งความกระหาย หม่อมฉันได้ดูดดื่มน้ำนมคือธรรมอันสงบอย่างยิ่งแล้ว ข้าแต่พระมหามุนี พระนามว่าพระพุทธมารดาหาได้ยากยิ่ง แต่พระนามว่าพระพุทธมารดานั้นหม่อมฉันได้แล้วขอทรงโปรดอนุญาตให้หม่อมฉันถวายบังคมพระยุคลบาทหม่อมฉันขอกราบทูลลาเพื่อเข้าสู่นิพพานพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงมหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการประกอบด้วยพระสมีอันงดงามแก่พระมาตุฉาเจ้า พระมหาประชาบดีโคตมีซบพระเศียรลงแทบพระบาทพลางกราบทูลว่า หากโทษใดๆของหม่อมฉันยังมีอยู่ ขอพระองค์โปรดกรุณาอดโทษให้แก่หม่อมฉันด้วยเถิด หม่อมฉันได้ทูลซ้ำๆซักๆขอให้สตรีทั้งหลายได้บวชหากโทษของหม่อมฉันในข้อนี้มีอยู่ ขอได้โปรดทรงอดโทษนั้นด้วย ลำดับนั้น พระมหาประชาบดีโคตมีผู้มีวัดอันงดงาม ประกาศในหมู่สงฆ์แล้วได้ไหว้พระอานนท์และพระนันทะตรัสว่า แม่เบื่อหน่ายในร่างกาย ซึ่งเสมอด้วยที่อาศัยของอสรพิษ เป็นที่พักของโรคเป็นเรือนร่างแห่งทุกข์เป็นที่โคจรของชราและมรณะเกลื่อนกลนไปด้วยมลทินโทษต่างๆด้วยเหตุนี้แม่จึงปรารถนาจะนิพพาน จากนั้น พระโคตมีเถรีได้ตรัสกับพระอานนท์ผู้เป็นพหูสูตรผู้เอาใจใส่ในการอุปถากพระพุทธเจ้าซึ่งพร่ำรำพันอยู่ว่าพ่อไม่ควรที่จะเศร้าโศกถึงการตายของแม่ การนิพพานของแม่ใกล้เข้ามาแล้ว พ่อจงรักษาพระพุทธศาสนาไว้ แม่เห็นพ่อครั้งนี้เป็นการเห็นครั้งสุดท้าย บุคคล ไปในทิศใดแล้วไม่ปรากฏ แม่ก็จะไปในทิศนั้น การที่เข้ามาในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดเป็นการมาดีแล้วหนอ วิชชาสาม แม่ก็บรรลุแล้วโดยลำดับคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหก แม่ก็ได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้าแม่ได้ทำสำเร็จแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าโคตมี คนพาลเหล่าใด สงสัยในการตรัสรู้ธรรมของสัตว์ทั้งหลาย เธอจงแสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อให้คนพาลเหล่านั้นละทิฏฐิเสีย ครั้งนั้น พระมหาประชาบดีโคตมีเถรีถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว เหาะขึ้นไปสู่เวหาสแสดงฤทธิ์เป็นอันมากตามพระพุทธานุญาต มีการเนรมิตเป็นพระเจ้าจักรพรรดิพร้อมด้วยข้าราชบริพาร เนรมิตเป็นครุฑคชสารราชสีห์บรรลือเสียงกึกก้องอยู่ และองค์เดียวเนรมิตเป็นภิกษุณีนับไม่ถ้วน ครั้นแสดงฤทธิ์ต่างๆเสร็จแล้วพระเถรีลงจากพื้นนภากาศ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วประทับนั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง กราบทูลว่า ข้าแต่พระมหามุนีผู้นำของโลกหม่อมฉันมีอายุยืนยาวมาถึงเพียงนี้พอสมควรแล้ว จากนั้นพระมหาประชาบดีโคตมีเถรีพร้อมด้วยภิกษุณีทั้งหมดได้พากันหมอบลงแทบพระยุคลบาทของพระบรมศาสดา กราบทูลว่า นี้เป็นการถวายบังคมครั้งสุดท้ายของหม่อมฉัน หม่อมฉัน จักไม่ได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์อีกวันนี้หม่อมฉันทูลขอลานิพพาน ต่อแต่นั้นพระเถรี ก็ละจากอุบาสิกาเหล่านั้นเข้าฌานตามลำดับโดยอนุโลมและปฏิโลม ออกจากจตุตฌานแล้วนิพพานเหมือนเปลวประทีปที่ปราศจากเชื้อมอดดับไปฉะนั้น ขณะนั้นกลองทิพย์บรรลือลั่นขึ้นเอง ฝนดอกไม้ก็ตกลงมาจากอากาศ บรรดาทวยเทพนาคอสูรต่างพากันคร่ำครวญ พรหมทุกชั้นบังเกิดความสลดใจ กล่าวขึ้นในทันใดนั้นว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอมีการเกิดขึ้นแล้วดับไป เช่นเดียวกับพระมหาประชาบดีโคตมีนี้ บรรดาพระเถรีสากิยานีทั้งห้าร้อยซึ่งแวดล้อมพระโคตมีเถรีต่างก็พากันนิพพานเช่นกัน ชนทั้งหลายช่วยทำการจิตกาธาน สำเร็จด้วยของหอมล้วนเกลื่อนกล่นไปด้วยจุนแห่งเครื่องหอม แล้วเผาภิกษุณีเหล่านั้นบนจิตกาธาน ส่วนแห่งสรีระถูกไฟไม่สิ้นเหลือแต่อัฐิธาตุ จากนั้นพระอานนท์ได้น้อมนำพระอัฐิธาตุของพระมหาประชาบดีโคตมีเถรีซึ่งบรรจุไว้ในบาตรของพระเถรีเข้ามาถวายแด่พระพุทธองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประคองพระอัฐิธาตุเหล่านั้นไว้ในฝ่าพระหัตถ์ตรัสว่า สังขาร มีสภาพไม่เที่ยงเช่นนี้แม้โคตมีผู้เป็นใหญ่กว่าหมู่ภิกษุณีทั้งหลาย ก็ยังต้องนิพพาน เสมือนลำต้นของไม้ใหญ่ที่มีแก่น แม้จะใหญ่โตเพียงใด ก็ต้องผุพังไปตามกาลเวลา